สวัสดีจ้า สวัสดีกับอีฟ พีระดาชาแนลจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์ บ่ได้ไลฟ์โดน ขอไลฟ์เบิ่งแหน่ คลิปมั่วบ่พี่น้อง มื้อนี้ไปข้างนอกอีกแล้ว ช่วงนี้ก็สิมีคลิป หาทำบุญทำทานนะจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ไปทำบุญนะพี่น้อง มื้อนี้ไปคาเฟ่มาอีกแล้ว ของฝาก กลับมา มาซื้อของฝากอยู่ตลาดหาแม่นะพี่น้อง ไปเบิ่งของฝาก ของฝากแม่ผู้เดียวเลยนะ สรุปข่อยอิ่มนะ ผลไม้นะจ๊ะ มีหยังแหน่นี่ มีหยังแหน่ มีทุเรียน เห็นแม่อยากกินทุเรียน ซื้อทุเรียนมากับบักม่วงพี่น้อง บ้านนี้บ่ค่อยกินทุเรียนปานใด แต่ว่าโดนๆ เทื่อแม่อยากอะซื้อให้กินแหน่ บ่ได้รวย บ่ได้รวย แต่ว่าโดนๆ เพิ่นอยาก เฮาก็ไปข้างนอกมาเนาะ เฮาก็ซื้อแหน่เนาะ บ่ได้รวย บ่ได้รวย เบิ่ง จะเอาพูให้เบิ่งพี่น้องจ้า โอ้ย เอาพูใดล่ะ มันคือแตกหมดแล้ว พี่น้อง เห็นทุเรียนพี่น้อง เฮ็ดปานบ่เคยเห็นนะทุเรียนพี่น้องจ้า <laughs> เฮ็ดปานเพิ่นบ่เคยเห็นทุเรียน ทุเรียนพันธุ์หมอนทองพี่น้อง เพิ่นว่าหมอนทอง เฮาบ่ต้องกินอันพูใหญ่หลายดอก เอาพูพอประมาณก็ได้ดอก เฮาบ่ได้อันอิหยังคืนนักกินเพิ่นมากมาย บ่ได้แม่นอันสุกๆ พอดีพอดี บ่แม่นกรอบกรอบเด้อพี่น้อง บ่ได้อัน บ่แม่นห่ามเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในเด้อ อันสุกพอดีทั้งนอกทั้งในพี่น้องจ๋า นุ่มๆ พอดีพอดีนะจ๊ะพี่น้อง นะ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งพี่น้องจ๋า อันโลหนึ่ง เอาเถอะ เห็นไหม สี่พูเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งพี่น้อง งามบ่ งามบ่ งามบ่พี่น้อง มีเค้ก มีผลไม้ให้แม่ ผลไม้ แม่มักกินเด้อนี่ แม่มักกิน ส่วนโตบ่ได้มักกินขนาดนี้ <laughs> บ่ได้มักกินขนาดนี้ กินได้แน่ กินเค้กก็กินได้แน่พี่น้องเอ้ย แม่มักเค้กฝอยทอง โอ้ย อันนี้เค้ก เค้ก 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 เบิ่งพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งเด้อ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอัน นี่ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ โอ้ ขนมเปี๊ยะเพิ่นนะพี่น้องจ้า ขนมเปี๊ยะ อันก็บ่หันทางผิดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขนมเปี๊ยะเด้อพี่น้อง แม่นบ่ แม่นตลอดเนาะ เปี๊ยะตัวพี่น้องเนาะ ขนมเปี๊ยะไข่เค็ม เออ ไปร้านแกนนี่แม่ ไปร้านอันคาเฟ่แม่ อุ้ย บอกชื่อได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เบิ่ง ทุเรียนหอมๆ สิลองกินเบิ่งพี่น้อง เนี่ย มันหลุดมาพอดีเนี่ย มันมีติ่งหน่อย ติ่งหน่อย ติ่งหน่อย หลุดมาพอดี ติ่ง ติ่ง กินติ่งมันก็พอ กินติ่งมันก็พอเลยพี่น้อง <laughs> หวานหอม มันๆ ทุเรียนเนาะ ผู้ใดก็รู้ว่าแซ่บ หอมหวาน มันๆ พี่น้อง แม่ก็จะแซ่บ ส่วนตัวอีฟก็บ่ค่อยกินทุเรียน กินผลไม้ได้ทั่วไป มักกินส้มพี่น้อง นะ แซ่บแซ่บ โดนๆ แช่กินนะพี่น้อง ทุเรียน เบิ่ง บักม่วง หวาย เหลืองพี่น้อง เขาเอิ้นบักม่วงอีหยังนี่ อันซื้อมาก็เลยลืม เขียวเสวยจังเลย อันบักม่วงอีหยัง ไม่กินนะ น่าจะหวานเด้อนี่ บักม่วงหยังเนาะ ลืมซื้อ โอ้ย พี่น้องจ้า เงือดไหล โอ้ย ลืมเอาอันคำแพง คำแพงพี่น้องเอ้ย เท่าไหร่ครับ 4 นาที เฮาก็สิบ่อันอีหยังหลายพี่น้อง ก็สิบ่กินอีหยังให้เบิ่งแหน่ แต่ว่า อันบ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้ ที่ว่าบ่กินอิ่มพี่น้อง <laughs> ไปกินของหวานมาแล้วนะพี่น้องจ๋า โอ้ย สร้างว่าเนาะ มันอิ่มเลยพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้บ่ได้มีคลิปอันตำบักหุ่งให้กินเลย เดี๋ยวสิมีคลิปกินตำบักหุ่งนะจ๊ะ คำใหญ่คำโตคือเก่าพี่น้องจ๋า บ่แม่นคนกินหลายแต่กินคำใหญ่คำโตได้พี่น้องจ๋า นะจ๊ะ จั่งใดกะ ผู้ใดชอบ ผู้ใดมักกะ อันมาให้กำลังใจชมคลิปกันได้เด้อเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อันมันก็สิมีอันอิหยังเนี่ย เอาเหล็ก เหล็กทางไหนล่ะคือพี่น้องเอ้ย เอา ฟังใดล่ะพี่น้อง เหล็ก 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 เหล็กใส่ <laughs> เหล็ก เหล็ก เอา ข่อยหาเหล็กบ่พ้อพี่น้อง <laughs> สายไฟพี่น้องเอ้ย สายพัดลม โอ้ ข่อยก็ว่าเป็นสายหยังพี่น้อง <laughs> อีหลี งึด งึดเจ้าของว่าพี่น้อง งึดเขา <laughs> หาเหล็ก เหล็กอยู่ไสก็เขาแพงว่าซั่นเนาะ โอ้ยเนาะ คลิปไปเบิ่งคอนเสิร์ตก็มีแล้วจ้ะเด้อ เบิ่งอันผู้ใดมักค่อยชมก็เบิ่งชม รับชมให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีคลิปเรื่อยๆ มีคลิปช็อต มีคลิปหยังเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณผู้ติดตามเด้อพี่น้องหลาย ขอบคุณผู้ติดตามผู้ที่ยังให้กำลังใจชื่นชอบชื่นชมกันอยู่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ หาหมู่หาพวกกันโดนๆ เที่ยวไปอยู่ก็ไปอยู่แต่ไปแบบเต่าคานเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะได้หัวซ่ากันถือซ่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ มื้ออื่นก็วันจันทร์แล้ว ทำเวียกทำงานกันทุกคน ทางพี่ก็ทำงาน ทำงานด้วยกันสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนก็ต้องมีความเครียดกันทุกคนพี่น้องจ๋า สู้ๆเด้อจ้า ผู้ใดเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยโชคดีตลอดเส้นทางเด้อจ้าเด้อ ปลอดภัยตลอดเส้นทางเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ผู้ติดตาม ผู้รับชมทุกท่านพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีค่ะ กับช่องอีฟ พีระดา ชาแนลจ้า โปรดติดตามตอนต่อไปได้เด้อจ้าเด้อ ว่าสิไปทางใด คลิปใดเด้อจ้า สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้องจ๋า เอาไปให้แม่กินก่อน เจ้าของคือสิจุกนะ <laughs> เบิ่งทรงเด้อ พี่น้องจ๋า อุ้ย บ่ปิดให้แม่พี่น้อง อันสิปิดแฮงก็ย้านแม่พี่น้องเอ้ย ย้านโทรศัพท์มันตก